สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมก็พบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับ วันนี้เรามา reaction ใส่รักป้ายสีนะครับผมกับ Paint with Love นะครับหรือเพลงชื่อภาษาอังกฤษว่า Paint with Love นะครับผมก็เป็นซีรีส์ใหม่ที่จะถ่ายทางช่อง Pop แล้วก็มีลงช่อง สาม ด้วยนะครับผมซึ่งทำโดย TV Thunder นะครับผมก็มีตัวละครที่น่าสนใจเลยจริงๆ อย่างน้องสิงโตเพิ่งมีบวชมาเลยนะครับผมแล้วก็มีน้อง TaeDarvid นะครับผมก็มีทั้งสองคนที่เป็นแบบอ่ะเหมือนเป็นขั้วขั้วเคมีใหม่ที่จะได้เห็นกันในซีรีส์เรื่องนี้
เป็นครั้งแรกที่เขาจับมาคู่กัน
ใช่แล้วก็ character อื่นๆในเรื่องก็โหนักแสดงเยอะมากมีทั้งน้องยุ่นนะครับผมน้องสุดยอดคือหลายๆคนที่เราเห็นจากเรื่องอื่นๆก็มารวมกันอยู่ในเรื่องนี้ใช่คุณอาคุณตานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู trailer กันครับเพราะตอนก่อนนี้เขามีโปสเตอร์ออกมามีเป็นแบบ teaser ย่อยๆออกมาเลยเป็น trailer จริงจังแล้วเพราะว่าจะฉายสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนเดี๋ยวเรามาดู trailer ว่ามันจะน่ารักขนาดไหนไม่เคยอ่านนิยายเหมือนกันแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่ามันเกี่ยวกับอะไรแต่รู้แค่ว่าสิงโตเหมือนเป็นแบบเจ้าของ ซี อี โอ สักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็อีกคนหนึ่งแบบเป็น artist เป็นศิลปินอืมเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าจะเป็นยังไงก่อนอื่นขอบคุณทาง POPS TV Thailand นะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับโอเคครับไปดูเลย เป็น Original Series ของ Pop เลยนะเนี่ย
ฝากมอนิเตอร์คลิปโฆษณาน้ำหอมของดีซิเน่ที่เพิ่ง launch ไปตอนเก้าโมงด้วยนะครับแต่ว่าติดโลโก้บริษัทเราตัวใหญ่ลงไปด้วยถ้าเขาไม่โอเคเนี่ยก็ชาร์จเขาเพิ่ม เขาจ่ายครบเมื่อไหร่
ค่อยใส่
ค่อยต่อหัวนักแสดงลงไปให้นะครับ พวกแกก็รู้ว่าสำหรับฉันเนี่ยเรื่องเงินต้องมาก่อน คุณอะนะภาพศิลปินจิตรกุลธร
ใช่
ผมจะขอบรีฟงานคุณคร่าวๆก็แล้ว
ผมไม่รับ
อะไรนะครับ
ทำไมผมต้องไปทำงานให้กับไอ้พวกมันไม่เข้าใจศิลปะอย่างแท้จริงดูด้วย
เยอะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ทานมันกำลังจะได้เล่นซีรีส์วาย
จริงดิ
เล่นกับพี่หนึ่งด้วยนะ
งานนี้
แฟนเก่าหรือเปล่า
น่าจะแรงแซงคนอื่น
ทำไมหน้าเจื่อนไปอย่างนั้นล่ะ
ฉันถามแกจริงๆนะเว้ยแกคิดยังไงกับพี่หนึ่งวะ
อืม
ผมเห็นคุณเจอเขาที่ไรเนี่ยเสียอาการทุกทีเลย
แอบชอบเหรอหรือแฟนเก่า
ชอบแบบชอบไม่ได้แฟนเก่า
เลยเนาะ
เฮ้ย บ้าแม่เลย
อุ้ยมันนอนด้วยกันเหรอ
ใครฟังเด็ดขาด
เมาเหรอ
ครับ
หรือว่าพี่ภาพจะไปแอบนอนกับอีกคนใจง่ายที่ไหน
แต่แบบว่ามันก็ดีไม่ใช่หรอ ทำไมคนอื่นจะรู้ไม่ได้เนี่ย
เพราะคุณแม่งโคตรห่วย
เสร็จงานแล้วคุณจะได้รีบไล่ผมไปเร็วๆใช่ไหม
เอาจริงๆผมคงคิดผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะที่พาคุณมาทำงานในบริษัทผม
เห็นคนในรูปไหม
ผมไม่เห็นรู้เลยว่าในรูปมีคนอยู่ด้วย
ถามคุณศิลปินสิครับ
ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้เจอสิ่งสำคัญ ความรู้สึกนั้นที่มันยัง ขาดหายไป ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปลงโลกทั้ง
อ่ะ
ฉันชอบความกะละมัง
เออเขาเป็นกิมมิค คือมันความโรแมนติกที่แบบว่ามันความโรแมนติกที่เหมือนกับอยู่ผู้ชายบ้านๆคนหนึ่งจะช่วยปกป้องฝนไม่มีร่มเอากระมังเอาบังฝนเอาถุงพลาสติกคลุมหัวอย่างเงี้ย
มันดูเป็นความรักที่มันเกิดขึ้นแบบไม่ตั้งตัวแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วเราไม่ยอมรับมันอ่ะ
อืมคำก็ไม่ค่อยคือ trailer ไม่ได้บอก concept เรื่องอะไรมากมายไม่รู้ว่าธีมแก่นของเรื่องคือประมาณไหนจะบอกแค่ว่าสิงโตก็คือรับ character แบบไหน character ก็คืออาจจะเป็นแบบอ่ะ ซี อี โอ หนุ่ม organizer ใหญ่
ดูเป็นเหมือนพวกบริษัทครีเอทีฟ
อะไรแบบนั้น
คอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
ทำ content creator นู่นนี่นั่น
คือเขาคงเป็นสาย commercial แล้วการเป็นหัวหน้าได้อายุขนาดเนี้ยพี่ว่ามันต้องมีความเด็ดขาดนิดนึง
อ่ะประมาณนั้นแล้วทีนี้ก็คือก็มาเจอกับพี่เต้พี่เต้ก็จะเป็นเหมือนกับศิลปินหนุ่ม
ชื่อภาพหรือเปล่า
ในเรื่องชื่อภาพใช่แล้วทีนี้เหมือนกับว่าก็ก็คงต้องใช้ภาพในต้อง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 ให้เขามาทำงาน
ช่วยงานสักอย่าง
อืมไม่รู้เป็นงานอะไรแต่ต้องใช้ต้องจำเป็นต้องใช้เขาด้วย
แต่ดูเข้ากันไม่ได้ตั้งแต่แรกเลยอะ
ใช่คือจำเป็นต้องใช้เขาด้วยคือปฏิเสธไม่ได้ด้วยว่าต้องแบบห้ามไปใช้คนอื่นแทนก็ไม่ได้ต้องใช้เขาอะไรเงี้ยเออ
คือพี่ว่าเหมือนแบบชีวิตการการดำเนินชีวิตเหมือนแบบสองคนเนี้ยมันมีความแตกต่างกันอยู่มากตั้งแต่ต้นแล้วพี่ว่ามันมีความจำเป็นบางอย่างที่ต้องให้เขาต้องมาทำงานร่วมกันอ่ะซึ่งทั้งคู่ไม่ได้อยากจะทำงานแต่พี่ว่าเขาคงได้เห็นมุมของแต่ละคนในในในภาพที่เขาไม่คิดว่าเขาจะได้เจอแล้วเขาคงรู้สึกความดีมันก็เลยเกิดขึ้นอ่ะ
อืมแต่อะไรความรู้สึกดีๆที่ไม่ตั้งใจว่าให้มันมี
ใช่
เพราะจริงๆตัวตัวละครสิงโตเองก็เหมือนจะชอบพี่ยุ่นอยู่ เออ
เหมือนมีความแบบว่าเขินเขินบางตัวไม่ถูกแล้วแบบเห็นคนนี้ต้องไปเล่นคู่ในซีรีส์มากับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่รู้เขาแค่แอบชอบฝ่ายเดียวหรือว่าจริงๆเขาเคยเป็นแฟนกันมาก่อนนะเออก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยเออแต่แต่
แต่พี่ว่าน่าจะเป็นแค่
แอบชอบฝ่ายเดียวไหมเออไม่ได้จะเป็นแฟนเก่าอะไรเงี้ยแค่อาจจะแอบชอบอย่างเงี้ยทีนี้ก็คือเพื่อนแต่คือพอพอพอเขาต้องไปเล่นคู่ซีรีส์วายกับกับน้องสุดยอดก็ไม่แน่ใจว่าสุดยอดชอบหรือเปล่าถึงมาถามว่าคิดอะไรกับพี่หนึ่งหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือว่าไม่ได้ชอบแต่แค่ต้องมาเป็นคู่จิ้นกันเฉยๆ
ฉันว่าแค่จิ้นอ่ะมันจะไม่เข้มข้นมันต้องแบบ
ตัวชอบด้วย
ทั้งนอกจอในจอ
เออกลัวเพื่อนเราจะชอบเหมือนกันเลย
แล้วก็มาต้องเกิดก่อนว่าแล้วฉันไปแย่งของเธอมาเธอจะโอเคไหม
อะไรแบบนี้อะไรแบบนั้นต้องแบบนั้นน่ะ
โอ้ แล้วพี่ว่าในจังหวะที่เราอ่อนแอเนอะเราเสียใจอ่ะเราแบบสูญเสียคนที่เราแอบชอบไปเราก็คงอาจจะทำตัว stupid อ่ะแล้วก็ไปพลาดพลั้งเผลอไปไปทำความรู้จักกับอีกคนมากขึ้นแล้วก็ไปเริ่มรู้จักกันแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันเหมือนคนละขั้วเนาะเหมือนอารมณ์แบบคนที่ดู commercial จ๋าๆคนที่แบบว่าแฟชั่นจ๋าๆอยู่ดีจะมาเจอกับคนที่แบบเป็น
อืม
artist มากๆอ่ะบางทีมันอาจจะมีความเข้ากันไม่ได้แต่มันจะเข้ากันด้วยความรู้สึกบางอย่าง
เออ คือเหมือนสมองฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาคนหนึ่งอ่ะซ้ายจัดเลยฝั่งหนึ่งก็ขวาจัดแล้วต้องมาเจอกันอ่ะ
อะไรอย่างนั้น เออเออน่าสนใจน่าสนใจงานอย่างตัวละครนักแสดงเยอะมากทุกๆคนก็คือมาจากแบบก็แก๊ง TV Thunder เก่าก็คือแก๊งที่เคยเล่นกับแม็กตูนมาครับผมว่าท่านน้องแบบคือแต่ละคนแบบที่เราเห็นนะคุณหน้าคุณตามมาถ้าใครดูซีรีส์
อืม ใช่
TV Thunder บ่อยๆอย่างเงี้ยอย่างพวกเอ่ออกหักมารักกับผมเงี้ยก็จะเจอแต่ละคนที่อยู่ในซีรีส์นี้อยู่แล้วนะครับนักแสดงแต่ละคนโหน่าจะคุ้นตาหลายคนมีพี่ดาด้าด้วยนะมีน้องกันที่แบบว่าจะเออน้องกันที่เป็นกัตบาซาน่าก็มาอยู่ในนี้ด้วยอย่างเงี้ยก็คือหลายๆคนเลยที่เห็นมีน้องซีเกมมีอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะถือว่ารวมนักแสดงไว้อุ่นหนาฝาคั่งในซีรีส์เรื่องนี้
อืม อืม
ต้องรอดูว่าเรื่องจะเป็นยังไง
ไม่รู้ว่ามันจะ romantic comedy ได้แค่ไหนนะแต่ความดราม่ามันจะมีดราม่าเบอร์ไหนนะ
แฮมว่าแฮมว่าเขาเลือกเต้กับสิงโตมาคือมันเป็นทีมดัตรีมดราม่าอยู่แล้วเพราะสองคนนี้จะเล่นดราม่าแฮมว่าความโรแมนส่วน
อืม
comedy อะคือเพื่อนๆ คือความ romantic comedy จะเป็นความ comedy จะไปอยู่กับเพื่อนๆใช่ใช่ใช่แต่ตัวเขาสองคนมันน่าจะไม่น่าจะ
อืม ตัดเลี่ยนนิดนึง
comedy อะน่าจะเป็นความดราม่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยอืม
แต่พี่ว่าตอนเขารักกันก็ต้องจะมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะ
อ่ะคงต้องมีแหละแต่มันคงแต่แต่เขาเรียกว่าโรแมนติกไงอาจจะไม่ใช่
เออ
comedy ไงคือ
อืม
comedy อยู่กับเพื่อนๆ
เออก็จริง อะ
อ่ะอ่ะน่าสนใจเรื่องนี้ต้องรอดูนะครับเริ่มทุกวันศุกร์นะครับสองทุ่มนะครับยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้ POPS TV นะครับผมทางแอปพลิเคชัน POPS TV แล้วก็มีย้อนหลังทางช่องสามนะครับช่วงกลางคืนดึกๆห้าทุ่มเลยนะครับผม
ใครอยากดูก็โหลดป๊อปมารอไว้เลย
อืมแต่ไม่ใช่ย้อนหลังวันเดียวกันนะรู้สึกว่าย้อนหลังแบบอีกหลังจากนั้นอีกสามวันน่าจะวันจันทร์อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผมอ่ะก็โหลดป๊อปมาดูดีกว่าครับชัวร์กว่า
อืม อืม ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรออืมโอเคครับอ่ะเดี๋ยวส่วนเรื่องการ reaction มันจะ reaction ได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับผมประมาณนี้แต่เรื่องนี้น่าสนใจมากและอยากดูมากเพราะว่าเป็นผลงานใหม่น้องสิงโตด้วยแล้วก็เป็นผลงานที่เร่งถ่ายจนจบก่อนที่น้องจะไปประกวด
ครับ ใช่อืม
อืมอืมอืมน่าสนใจน่าสนใจอ่ะโอเค
ต้องเรียกที่สิงโตแล้วป่ะเดี๋ยวนี้
ทิศสิงโตใช่เขาเรียกไงไม่ได้วันนั้นเขาเมื่อวานนี้เขาเป็นอัดคลิปกันแล้วเขาเรียกทิศสิงโตเขาเรียกว่านั่นคือพี่อาทิตย์ก้องภพหรือเปล่าทิศสิงโตเออเมื่อวานพี่น้องคิดเขามีจุ๊บเหม่ง พี่พี่สิงห์ด้วยนะ
โอ้ย
โอ้อ่าอ่าอ่าครับประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย